ให้ดู ว่าบรรยากาศงาน ที่เยาวราชก็จะประมาณอย่างนี้ อาหารเจก็จะมีทุกอย่าง นะ
อยากกินเยอะเดี๋ยวร้อนใน
บางช่วงแอดมินก็คงต้องเดิน ไวนิดนึงนะครับก็เกรงใจเขานะครับ ตรงช่วงไหนที่ไม่มีคนก็ จะถ่ายให้ดูได้บ้าง นี่ครับนี่ก็จะหมดสุดตรงนี้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเดิน ออกไป ด้านอื่นกันนี่ครับบรรยากาศก็อย่างนี้ นี่ครับ วัดไตรมิตรนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูนะครับนี่ <coughs> นี่ก็จะเป็นการจัดงาน นะครับซุ้มประตูไทยจีน นี่เดี๋ยวเราจะเดินต่อไป <coughs> เดี๋ยวเดินต่อไป ทางด้านนู้น เดี๋ยวเราอาจจะอ้อมไปออกไปตรงนู้น นี่ตรงนี้ก็เป็นถนน ตีมิตรนะครับ ถนนตีมิตรนี่ก็ไปออกนู้นได้นะครับ ไปเที่ยว ตลาดน้อยนะครับ นี่ครับถนนตีมิตร เดินได้ทะลุกันหมดนะครับ เดี๋ยวเรารอรถนิดนึง เก็บบรรยากาศตรงซุ้มประตูนี่ก่อน ครับเดี๋ยวซุ้มประตูไทยจีนนะครับ นี่ บรรยากาศ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรถน้อยเราข้ามนะ ข้ามตามกฎ จราจรหน่อย เพื่อที่จะได้ไม่เป็นอันตรายนะครับ รถเยอะครับรถเยอะ นี่ตรงนี้ก็เดินเข้าไปนู่นครับ ไปเที่ยวตลาดน้อยเนาะ เดินไปได้ ทางรถ หมดแล้วเดี๋ยวเราข้าม ไป เราก็คงไม่ได้ อธิบายอะไรละเอียดมากนะครับ ก็ดูตามที่เราเดินอันนี้เป็นถนนเป็นซอยเยาวราช1นะ ซอยเยาวราช1อันนี้ก็เข้าตลาดน้อยได้เหมือนกันนะครับ รถเลี้ยวพอดี ไปครับ นี่เราก็จะเดินออกมาประมาณนี้แหละ นะ ก็เก็บบรรยากาศไป เดี๋ยวเราก็จะเดิน <coughs> อ้อมวงเวียนซุ้มประตูนะครับเดี๋ยวไปเก็บมุม ภาพบรรยากาศตรงมุมนู้นนิดนึง ก็เดินก็ต้องระวังนิดนึงครับรถเยอะ นี่อันนี้ให้ดู บรรยากาศนะครับซุ้ม